และตอนนี้นะคะพี่ๆก็มาพบกับ พี่ซัมเมอร์นะคะ <laughs> เหตุด่วนเหตุร้อนนะคะเขาทะเลาะนะคะ นี่ เขาทะเลาะกันกับน้ำนะคะ นี่ โอ้ยสนุกใหญ่นะคะ โอ้
พอแล้ว
พี่เมอร์เป็น น้องหมาที่ชอบเล่นน้ำมากมากถึงมากที่สุดนะคะดู <laughs> มันยอม เอามันเพี้ยไปโหลดพ่อเอามันเมื่อยไปเลย เด้อเอา เฮ้ยบ่ยอมมีไงเด้อนี่นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้เอา เอา โอ้ยบักช้ำเมือบักช้ำเมือ
ไปพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปไปไป
โอ้ยเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ จะกินข้าวบ่ได้แล้วเนี่ย
มา อึ๊บกระโดด
หนูยิ่งเหนื่อยเหนื่อยอยู่ครับ โอ้ยหอมชื่นใจเลย เป่ามนอะไรไม่รู้กินตุตุใช่ไหมพี่เมื่อ
เปิดน้ำให้มันหน่อย เปิดน้ำให้มันกิน
ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> ช่วยติดตามรับชมซัมเมอร์นะคะ ที่คลิปนี้ด้วยนะคะนี่
มา มา
บ่สนใจเลยบ่สนใจไก่เลยเจ๊จีสนใจไก่ด้วย
มามา
พี่ว่ามากินไก่พ่อกับพ่อ โอ้บ่สนใจเลยวะ
มา
เล่นลูกบอลอยู่ <laughs> กินเยอะกินเยอะ ค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะช่วยติดตามรับชมคลิปของเด็กๆชีต้าซัมเมอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ขอตัว พาเด็กๆนะคะไปกินข้าวทำกับข้าวให้เด็กๆก่อนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ